ก็สวัสดีครับวันนี้หาญยิมบ้านๆครับจะพาเพื่อนๆมายืดเส้นหน้าขาครับทำยังไงหน้าขาท่านจึงจะแข็งแรงที่ หาญยิมบ้านๆบอกเสมอครับว่าเมื่อ กล้ามเนื้อขาหรือแกนกลางสะโพกแกนกลางลำตัวท่านแข็งแรงครับการออกกำลังกายไม่ได้ยากเลยครับสำหรับการเล่นท่าต่างๆหรือการออกกำลังกายต่างๆฉะนั้นวันนี้ผมจะพามาฝึกวิธีกล้ามเนื้อขาและแกนกลางสะโพกครับไปท่าที่หนึ่งครับก็ให้เพื่อนๆวางขาลงแบบนี้นะจะเห็นผมเล่นบ่อยๆวางขาลงแบบนี้นะครับก็กำมือแน่นๆนะครับก็ลองดูครับค่อยๆหย่อนลงครับแบบนี้ครับ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเมื่อท่านลงได้ดีนะครับสิ่งที่สำคัญหาญยิมบ้านๆไม่อยากให้ทำก็คือทำแบบนี้ครับเห็นไหมครับถ้าทำแบบนี้นะครับก็ถือว่าท่าน เอาลำตัวมาช่วยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับหน้าขาหรือแกนกลางสะโพกครับไปต่อครับเมื่อท่านทำเก่งมากขึ้นเราก็จะไปต่อที่ step ที่สอง step ที่สองก็เหมือนเดิมครับแต่เราจะระวังหลังไว้ทีนี้ก็พยายามลงให้สุดเท่าที่ลงได้นะครับหนึ่ง ถ้าเห็นไหมครับ สองดันขึ้นครับหน้าขาดันขึ้นสะโพก สามแต่เมื่อมันจะล้มคุณก็ลองดูเห็นไหมมือเราก็แตะพื้นไว้นะครับแตะพื้นแล้วก็ใช้หน้าขาดันแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับท่านี้ ท่านอย่าไปออกแรงที่มือนะมือแค่แตะไว้เฉยๆครับแตะไว้เพื่อการล้มนั่นเองสิ่งสำคัญก็คือออกแรงหน้าขาเหมือนเดิมแล้วก็ แกนกลางลำตัวแล้วก็กดสะโพกเข้าไปนะแต่อย่าทำแบบนี้นะครับก็คือ ถ้าท่านทำแบบนี้นะครับก็ถือว่ายังไม่ใช่นะเพราะคุณออก step ที่ผิดไปก็คือออกลำตัวส่วนบนฉะนั้นเราเล่นแกนกลางลำตัวและก็หน้าขาและก็สะโพกเท่านั้นนะครับเมื่อท่านเก่งมากขึ้นครับก็ทีนี้เราก็กำมือแน่นๆครับเก่งมากขึ้นก็คือปล่อยลงเลยครับเห็นไหมครับ หนึ่งใช้พยายามใช้หน้าขาและก้นลำตัวครับ สองเห็นไหมครับ สาม สี่ ห้า จะเห็นนะว่าผมใช้หน้าขาและก็แกนกลางลำตัวดันขึ้นครับแล้วก็ตบด้วยสะโพกเมื่อเราตบด้วยสะโพกแบบนี้กล้ามเนื้อตรงสะโพกเราก็จะบีบรัดเข้าฉะนั้นแกนกลางลำตัวส่วนนี้นะครับจากหัวเข่าขึ้นมา เป็นส่วนสำคัญของการออกกำลังกายมากๆแล้วใช้คำมากๆทีนี้เมื่อท่านไป step ที่หนึ่ง step ที่สองไปต่อที่ step ที่สามนะครับไปต่อที่ step ที่สามก็คืออะไรครับเห็นไหมครับมือปัดไปข้างหลังแล้วก็ก้มลงครับนอนลงเห็นไหมครับ นอนลงแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเห็นที่ชัดเจนนะนอนลงแบบนี้เมื่อท่านนอนลงแบบนี้ได้หัวเข่าท่านลอยอยู่นะครับเห็นไหมครับท่านก็ลอยอยู่ ฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เพื่อนๆทำก็คือลองทำดูสิครับยังกดตรงนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นครับเห็นไหมครับคุณได้อะไรครับทีนี้ขางไว้อย่างนี้ได้แกนกลางลำตัวด้านหลังเห็นไหมครับสะโพก หน้าขาลองทำดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นนะครับแกนกลางลำตัวข้างหลังนะครับสะโพกหน้าขาด้านหน้าสะโพกเห็นไหมครับคุณก็จะตึงขึ้นแล้วก็รู้สึกดีทันทีฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น step ที่หนึ่ง step ที่สองหรือ step ที่สามเพื่อนๆก็ออกแรงพยายามออกแรงที่หน้าขาแล้วก็แกนกลางลำตัวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง step ที่หนึ่งหน้าทางข้างหน้าครับเห็นครับคุณก็ทำอย่างนี้โยกไปครับหนึ่งเห็นครับ สองพยายามออกแรงที่หน้าขาเห็นครับ สาม step ที่สองปัดมือไปรอครับเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ ปัดขึ้นเห็นไหมครับหน้าขาปัดขึ้นเห็นไหมครับหน้าขาปัดขึ้น ออกแรงที่หน้าขาสะโพกแกนกลางลำตัวนิ่ง step ที่สามนอนลงไปครับเห็นไหมครับก็นอนลงไปครับเมื่อหัวเราเมื่อหัวเข่าเราลอยอย่างนี้เราก็ยกขึ้นเห็นไหมครับ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับ เก่งไว้ท่านก็ จะได้กล้ามเนื้อหน้าขาหรือแกนกลางลำตัวหรือสะโพกที่แข็งแรง ต่อไปเราจะไปท่าที่เห็นครับ เมื่อเราเอาขาติดพื้นก็คือไม่ใช้ปลายเท้าทีนี้เราจะกลับมาใช้ปลายเท้าเห็นครับการใช้ปลายเท้าทำไมผมถึงบอกว่าการใช้ปลายเท้า เมื่อคุณใช้ปลายเท้ารับน้ำหนักตัวเองครับปลายเท้าเราจะแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นไปเป็นท่าสควอตหรือท่าอะไรต่างๆอ่าแม้แต่การสควอตขาเดียวนะครับทำไม ปลายเท้า หรือขาข้างเดียวเราถึงแข็งแรงเราต้องยกแบบนี้ครับยกแน่นๆได้ฉากให้อยู่ในฉากเห็นไหมครับฉากขาผมแน่นๆก็เหมือนเดิมครับก็เหมือน step ที่แล้วครับก็คือหนึ่งเบาๆก่อนครับเห็นครับใช้หน้าขาดันขึ้น ใช้หน้าขาดัน สำคัญตรงนี้นะสองอย่างนี้สำคัญแล้วก็ตบด้วยสะโพกเห็นไหมครับสะโพกเราก็จะกระชับอยู่ตลอดเห็นไหมครับ อ่า หนึ่งเห็นไหมครับ สองเห็นไหมครับ สามโอ้โห ขานี่ กล้ามเนื้อขานี่แน่นปึ๊กเลยครับแล้วก็ด้วยสะโพกเราทีนี้ก็ไป step ที่สองเหมือนกับเราวางเท้าลงพื้นเห็นไหมก็ปัดไว้กันล้มเห็นไหมคุณก็ออกแรงเห็นไหมครับเห็นไหมครับร่างกายคุณก็จะดีขึ้นแล้วก็ตัดขึ้นเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัดขึ้น ตัดขึ้นเห็นครับเอามือแตะไว้เฉยๆนะไม่ได้เอามือดันนะครับแตะก็คือการล้มแต่สิ่งที่สำคัญดันขึ้นก็คือหน้าขาแกนกลางลำตัวตรงนี้ครับแล้วก็สะโพกตบก็คือตบแบบนี้นะครับก็ทีนี้เราจะไปต่อที่เมื่อเราทำเก่งแล้วนะครับหรือกล้ามเนื้อเราพร้อมใช้งานแล้วเมื่อเราทำบ่อยๆ สิ่งที่หาญทำให้ดูทุกๆครั้งก็คือ เมื่อคุณไม่มีอะไรช่วยหรือไม่มีใช้มือช่วยหรืออะไรคุณจะเน้นที่หน้าขาและสะโพกเท่านั้นให้ไปดูที่ห้าครั้งผมจะทำให้ดูกำมือแน่นๆแบบนี้ครับเห็นว่าเกร็งขาไว้เห็นครับคุณลงเลยครับลงให้สุดเห็นไหมครับสุดไหมครับคุณก็ใช้หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โห ห้าโอ้โหเห็นไหมครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะใส่ไปเท่าไหร่ห้าครั้งสิบครั้งแล้วแต่ว่ากล้ามเนื้อตัวนี้ท่านจะทนทานได้แค่ไหนฉะนั้นผมถึงบอกถ้าท่านออกสเต็ปแม่นๆห้าครั้งนี่ไม่ว่าจะเป็นหน้าขาแกนกลางสะโพกแกนกลางลำตัวหรือสะโพกนี่ปวดไปหมดเลยนะครับกว่าจะถึงมาท่านี้ได้เพราะว่ามันหนักเป็นท่าที่หนักลองดูก็ได้นะครับแต่สิ่งสำคัญอย่าออกแบบนี้ครับถ้าท่านออกแบบนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเขาเรียกว่า ไม่ได้หน้าขาได้ก็คือได้แค่เท่าไหร่ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ท่านได้ก็คือส่วนบนครับ นี่ครับก็ทุกๆครั้งหานบอกว่าหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเล่นตำแหน่งไหนคุณก็ต้องออก กล้ามเนื้อตำแหน่งนั้นให้แม่นยำ ฉะนั้นการเล่นแบบนี้นะครับหน้าขาเราจะแข็งแรงแล้วก็หลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บทุกๆครั้งสำหรับการออกกำลังกายฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ต้องฝึกบ่อยๆครับต้องฝึกบ่อยๆใช้คำว่าฝึกบ่อยๆแกนกลางแกนกลางลำตัวจากนี่นะครับหน้าขาเห็นไหมครับจากหน้าขาขึ้นมาแกนกลางลำตัว ข้างหลังจากนี่ลงไปนี่เห็นไหมครับ เมื่อไหร่นะครับแกนกลางลำตัวไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าหรือข้างหลังท่านหรือสะโพกหน้าขาท่านแข็งแรงครับ ทุกๆท่าการออกกำลังกายไม่ได้ยากเลยครับ ไม่ได้ยากเลยเพราะเมื่อไหร่แกนกลางลำตัวสิ่งที่สำคัญที่สุดของร่างกายนี่ครับเขาแข็งแรง ไปได้ทุกๆท่าของการออกกำลังกายครับผมทำให้ดูอีกห้าครั้งกับหน้าขาด้วย การนิ่งๆแล้วก็ลงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โห สำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หาญยิมบ้านๆนะครับจะพาเพื่อนๆไปออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์บ้านๆนั่นเองครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ